ได้ผู้นางเงือบ่เลือกความทางเพียงเจ้าอยากใหญ่ พี่เสื้อสมุทรน้องลาเจ้าแบบเป็นคนคือใดจังใด มาตัวบอกอายทั้งในทำในที่ขอปันใจให้นางเงือกน้อย
น้ำตาพังย้อยไอ้ทิ้งลูกน้อยกับเมียน้อพี่ถึงเฮาอยู่กินกันมานานปี แต่มาเมื่อนี้สายน้ำขาดชอยน้องเป็นนางยักษ์อายหลายบ่ฮักมันเจ็บบ่พอยความฮักพังสิ้นดินตายอายถอยความฝันหลุดลอยเมื่ออายจากนี้ พระอภัยมณี เกือบสิขอความรักกับเจ้า พี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอเป็นเงาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิหาบ่ลาจากใจ มีและขอให้อายจงเชื่อใจ หักอายอีหลี คนไทยของน้อง
พี่เสือสมุทรเจ้าตัวใจอายย้อนแอบแปลงกายร่างมาเป็นคน อยู่กินกันมาตั้งดนแต่สุดจะทนเพราะเจ้าเป็นยักษ์ลานสุดท้ายอายหนีจากถ้ำที่เจ้ากักขังไว้มาเนิ่นนานมาอยู่เกาะแก้วพิสดารเพราะเจ้าสังขารก็พาเงือกหนีไป จึงให้ฤาษีคอยช่วยได้หมุนตาลักสวยที่เกาะเข้าแดนไกลที่เจ้าสมุทรขึ้นมาไม่ไหวจึงต้องตอมใจไม่เป็นอันกินใจแต่ดินโกยดินตายคือว่าใจแต่ดินโกยดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องลาที่บ่เหลือความทางหวังความสากกับนางเงือกคนดีเป็นผู้บารมีบอกพระนางเงียกเจ้าให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีอย่าห้ำฮ้อนสามีผู้เคยกระนิ่งไก่จับปีไหลเป่าคนใส่คนดีจับปีไหลเป่าคนใส่คนดีลมลงใส่นาทีตอมใจโอ้ไทยมาไทยมาโอ้ไทยมาไทยมาโอ้ไทยมา
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอายพี่เสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตายถ้าไอ้เงือกอีหลี ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียแทนอายพระอภัยมณี สิจุ่มลูกเต้าด้วยฮักอีหลีตราบชั่วชีวิตเอ้ยอยากคำพอ ผีเสื้อสมุทรศิลาตายก่อนใจยังหามอ่อน พระอภัย มณีเจ้า พี่อภัยมณี เมียมาน้ำป่านนี้ สิบ่คือพอแต่กี้แต่ก่อนแน่บ่
ผีเสื้อสมุทรเอ๋ย กลับไปสาน้องลาวาสนามันบ่พอ มันเป็นแบบคันล่องพีเป็นคนเคยอยากให้ที่เอาได้ก็บ่ดีดอกกลับไปซาผีเสื้อสมุทรผีบ่ได้หักเจ้า
พี่อภัย พี่อภัย อย่าไปนะพี่อภัย พระอภัยมณี เงือกสิขอกับตากับเจ้า พี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอเขียนเงาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิหาบ่ลาจากใจที่มีเมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไทยของน้อง สิบ่ทิมบ่ปาสิหาบ่ลาจากใจที่มีเมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลี คนไทยของน้อง
สุดๆเป็นแห่งใจให้กับลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์แน่พี่น้อง แรงรักพระอภัยมณีฝากพี่ฝากน้องครับโดยการสร้างสรรค์โดยค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับฝากตอนพี่ๆน้องๆกับซิงเกิลใหม่พร้อมด้วยของศิลปินนางเอกสาวน้องหมิวรัชฏาพรนะครับทึ่งบาปทึ่งกินฮอดฝากพี่น้องติดตามในช่องทาง YouTube เอา ไปละเนี่ย
ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจจากพ่อโจนะคะ
ปาดใจละ
ยังอยากเนี่ย
ป้าสุดแหม
นางเอกก้อยชาลินีพระเอกคำแค่ณัฐภูมิพร้อมด้วยนางเอกหมิวรัชดาพรสามศิลปินจากทางทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
ค่ะ ป้าดมาสะออนแต่แบบพี่ท็อป
สะออนยังน้องบอย
เอาสุดพี่ไพ่กับสุดพี่เงียกนี่แล้ว
เป็นยัง
เห็นคนมั้
สิบดหลากหลายหมื่นนี่ตินี่แหม่ แตกต่างจากชุดหนูบางอย่างคักเลย
เป็นยังคือบางสั้น
60 บาทท้องถม
โอ้ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใส่ดอก
ว่า
แม้เจ้าของใส่สุดคือเขากับว่าตั้งกันนิดเดียวเนี่ย
อ๋อขึ้นอยู่กับไม้แขนมันต่อ
ขึ้นอยู่กับไม่แขน
โอ้ยจะอ่อนให้เนาะ
ย่านพี่น้องว่าเห็นเด้อนี่
แม่นหยังล่ะ
เห็นแต่สุดว่าเห็นคน
คนพันแห่งผู้น้อยเนาะนี่คือสิ่งดีๆงานโชว์สวยๆผลงานเพลงมวลๆนะครับฝากพี่ฝากน้องชาวศรีรัตนพี่น้องศรีสะเกษพี่น้องอุบลกามาได้บ่อย
เออ
พี่น้องอุบลกามา
มาแต่อุบลพุ่นน่ะ
แม่
เอาหมู่เจ้าคือบ่จ้างไปเบิ่งบ้านเจ้าแน่
เพิ่นมาเบิงไว้เพิ่นจ้างไว้แล้วเพิ่นจ้างไว้หลายงานแล้ว
เอามาเบิ่งก่อนแล้วก็จ้างมาอีกแล้ว
แม่นครับ
ป้าดก็สิเบิ่งคักเบิ่งแน่
ผู้ลังคนมาเบิงมือนี้แล้วผู้ลังคนก็ประทับจิตประทับใจเด้
ไม่หยัง
ประทับจิตประทับใจรูปแบบงานโชว์แสงสีเสียงอลังการ
โอ้เพิ่นมักเพิ่นอยากเบิ่งหลายๆเที่ย
บ่ต้องห่วง
โอ้ย มื้อนี้ บอดโจมาให้กำลังแรงใจเนาะ
ครับกดดัน
เล่น
อย่าว่าได้สันว่าสัน
ค่ะ
ค่ะ
มื่อนี้ขอบคุณทางผู้บริหารนะครับผู้บริหารของเราบอสโจโยมนินนะครับผมกราบขอบพระคุณหลายๆให้เกียรติมาให้กำลังใจมื่อนี้นะครับผมมาธุระพร้อมมาให้กำลังใจพร้อมมาหาพี่น้องนํนะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทางด้านพ่อโจหรือว่าบอสโจของเราขอบคุณพี่ขอบคุณน้องห่วยทั้งนั้นคือส่งโมโดนโกมูแต่นอนนะเนาะ
ค่ะ
เอาเก้าอี้บ่
กะที่ให้ได้ผู้เดียวนั่นสิค่ะ
เก็ บเห็ดคืออุ๋งอิงก่อนเด้อ
น้องก้อยนะครับเมื่อนี้สิ่งใดเป็นความสุขพี่น้องก็รับเอาไปนะครับความสุขเป็นของท่านผลงานเป็นของเราพระเอกนางเอกมีซิงเกิลแล้ว เจ้าของมีซิงเกิลไป
ฮะ
มีซิงเกิลไปบ่อยเบิกบาน
ให้ว่าอยู่บ่
ว่าเบิ่งดู เอาลองมาเบิ่งขั้นดีขั้นมวนพ่อโจกับเสียให้
ว่า
ขั้นบอดีบ่มวนกับเพิ่นสิพิจารณาอีกเทื่อนึง
อัดละดิ
อัดเพลงเนี่ย
อัดท่า ฟังอยู่บ่พี่
ลองเบิ่งจักหน่อย
ผลงานเพลงใหม่ล่าสุด
ล่าสุด
ให้ฝากนะแม่จะให้จะนั่งเอกอันเอกหญิงฝากหลาย
เอาฝากเบิ่งด้วยล่ะ
เฝ้าตายเฝ้าตายท่านตายที่บวชจูงให้เด้อ หลายใจจังเธอบ่สมควรอยู่บ่ควรคู่กับไผ ตายให้มันแล้วอย่าให้เหลือแนวไปแพ้ผู้ใด ที่หก
เดี๋ยว
เนี่ยล่ะ
นี่ที่เพลงใหม่
เพลงใหม่
ของหมิวรัชดาพรเทิงบาปเทิงกินหอดครับซิงเกิลใหม่
อันนี้เนี่ย
ของบอยเบิกบานนี่หยัง
ทึ่งผู้ให้ทึ่งเป็นตะกี้เดียด